ในข้อธรรมบางอย่างเนี่ยเหมือนดีแต่มันมันไม่ใช่ว่าดี มันมีแง่มุมเราบอกเราไม่กินเนื้อสัตว์เลยแต่เรารักษาศีลข้อหนึ่งไหมเราคุยตลอดเลยว่าเราไม่กินเนื้อสัตว์แต่เรากลับไปยังยิงนกตกปลาตบยุงฆ่ามดนะเพราะเราไม่เน้นการฆ่าต้องเน้นคือไม่ฆ่าสัตว์พระพุทธเจ้าเน้นข้อเดียวศีลห้าเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์อย่าทำลายชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ใครธาตุขันธ์จะเหมาะกับการทานผักไม่ทานเนื้ออะไรนั่นตามสะดวกไม่ได้ว่าแต่จะบังคับให้ทุกคนทำอย่างนี้ไม่เหมาะมันไม่ใช่เพราะมันการมันเป็นการถึงทับจับฉวยด้วยทิฏฐิเข้าไปยึดทิฏฐิการมีความคิดดำริเรื่องใดมันคือทิฏฐิพระพุทธเจ้าสอนให้หลุดพ้นไม่ได้สอนแค่เรื่องของศีลศีลคือข้อประพฤติกายกับวาจาใช่ไหมกายกับวาจายังเรื่องรองนะเรื่องจิตสำคัญที่สุดเนี่ย